ภายในนะคะ ตรงนี้เครื่องยนต์นะคะจะเป็นขนาดเดียวกันกับ hyundai h หนึ่ง เลย นั่นคือเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดห้า ลิตรนั่นเองนะคะในส่วนของภายนอกค่ะสำหรับ
นี่นะครับให้ดูให้ดูกันนะครับ
Hyundai Grand Starex นะคะ สังเกตเห็นนะคะที่กระจังหน้าเราจะมีการเปลี่ยนกระจังหน้าแบบใหม่นะคะ โดยเพิ่มเติมนะคะโครเมียมมากยิ่งขึ้นนะคะตรงนี้นะคะพร้อมกับใหม่ที่ถี่กว่าลาย h หนึ่ง เก่านะคะ ขนาดถึง สิบเจ็ด นิ้วด้วยกันนะคะ ในส่วนของภายในค่ะตรงนี้นะคะลืมบอกไปว่า Hyundai Grand Starex เนี่ยนะคะเราจะมีการระบบเทคโนโลยีฝั่ง ผู้โดยสารทางตอนหลังนะคะที่ใช้ ตรงนี้เช่นเดียวกันนะคะสัมผัสในส่วนของภายในบ้างดีกว่านะคะทุกท่านจะเห็นว่านะคะสำหรับ Hyundai จะเพิ่มระดับความหรูหราความเป็น วี ไอ พี มากยิ่งขึ้น โดยเราจะมีการแบ่งแยกนะสำหรับที่นั่งผู้โดยสารทางตอนหลังนะเป็นสองฝั่งนะคะ และค่ะเบาะหนังทุกที่นั่งด้วยนะคะและหลายๆท่านนะคะที่กำลังสัมผัสนะคะในการตรงนี้นะคะกับ Hyundai Grand Starex ทุกท่านจะเห็นว่าแล้วพนักพิงศีรษะนะคะสำหรับทุกๆที่นั่งเนี่ยจะแตกต่างกับยนตรกรรมจากทาง Hyundai รุ่นอื่นๆนะคะเพราะว่าพนักพิงศีรษะจะเป็นลวดลายแบบทรงปีกผีเสื้อเพื่อรองรับน้ำหนักนะคะหรือว่ารองรับสรีระของศีรษะของคุณให้มากยิ่งขึ้นได้อีกด้วยนะคะนี้นะคะเรายังมีในส่วนของแคมเปญพิเศษเยอะแยะมากมายค่ะจองคุณของแถม
นี่นะครับเว้าลงไปเลยนะฮะ
ที่กำลังมองหาค่ะอย่าลืมให้ Hyundai Grand Starex นะคะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกใหม่ของคุณค่ะ
อันนี้อยู่ที่ประตูนะครับประตูคนขับนะครับ
และสำหรับภายยนตกรรมอีกสองรุ่นสุดท้ายนะคะที่นำมาจัดแสดงภายในงานวันนี้ขออนุญาตนะคะแนะนำเป็น Hyundai ทูซอนค่ะไม่ว่าหรือเป็นออฟโรดนะคะได้
อันนี้ก็เป็นลักษณะนะครับด้านล่างนะครับ hyundai รุ่นใหม่นะครับรุ่นใหม่หมดเลยนะครับตัวนี้
ทุกๆความต้องการคุณค่ะเพราะว่ามีความเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งสูงถึง สามร้อยเก้าสิบสอง นิวตันเมตร ระบบเกียร์อัตโนมัติหกสปีดภายนอกในงานนะคะเรามีการตกแต่งแบบความสปอร์ตและภายในงานนี้นะคะถ้าใครที่สนใจนะ
The New เอ่อ hyundai นะครับ รุ่นสองพัน สิบหก
The New ได้รับส่วนลดทันที สองแสน บาทนะคะถูกเปอร์เซ็นต์นานถึงสี่สิบแปด เดือน พร้อมกับฟรี ซี คิว ให้ Hyundai ทูซอนนะคะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกใหม่ของคุณนะคะเชื่อว่านะคะ Hyundai ทูซอนสามารถตอบคุณนะคะได้อย่างลงตัวจริงๆค่ะและยังมีทางเลือกสุดท้ายนะคะเป็น Hyundai เอลันต้าที่แรงมากๆและในบูธกิจกรรมตรงนี้นะคะจะบอกว่าแคมเปญนะคะเอลันต้า วัดหกสปีดนะคะ และค่ะวันนี้นะก็อย่าลืมเดินเข้ามาสัมผัสกันเพราะว่าสัมผัสอย่างเดียวนะคะใครที่ชอบหรือว่าอยากจะจองภายในงานนี้นะคะเราก็จะมีในส่วนของแคมเปญดีๆให้อีกด้วยอย่างแรกเลยค่ะคุณจะได้รับนะคะดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ภายในงานนะคะและฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งค่ะรวมไปถึงฟิล์มกรองแสงรอบคันด้วยนะคะ